อืมข้าเข้าใจจิตใจเจ้า การโดนสหายรักหักหลัง มันเจ็บปวดมาก
เขาไม่ใช่สหายข้าเขาไม่ใช่
แต่ว่าเอียบไข่เคยยอมตายเพื่อเจ้านะ
เขาทำเพื่อคัมภีร์อักษรสิบพิฆาต ทุกอย่างที่เขาทำ เพื่อทำให้ข้าเชื่อใจ
<laughs> นี่แหละยุทธภพ ใจคนมากด้วยกลโกง กลับไปกับข้า ฆ่าเขาแล้วก็จบกัน อ๋อ ทำไมอ่ะ เจ้าไม่ได้ฆ่าเขาเหรอ
ข้า ไม่อาจลงมือได้
เฮ้ย แล้วเจ้าจะเสียใจ
ใช่ ข้าควรฆ่าเขา เขาวางแผนตอนที่ท่านไม่ระวังทำร้ายท่าน
อืมอาเองก็ไม่ได้บาดเจ็บ เฮ้ยที่อาห่วงก็คือ เอียบไคเป็นผู้สืบทอดมีดบินลีน้อยหากเขาประสานเพลงดาบอักษรสิบพิฆาตได้แล้วก็ ต่อไปคิดจะเอาชนะเขาคงยากแล้ว
ข้าไม่เข้าใจ เขาขโมยคัมภีร์ไปแล้ว ทำไมต้องทำร้ายท่านอาอีก
เพราะข้าเป็นคนที่เจ้าไว้ใจ เขากลัวว่าข้าจะรู้ว่าเขาขโมยคัมภีร์ก็เลยต้องกำจัดข้า
ท่านอา ท่านรู้แต่แรกแล้ว
อืมจริงๆก็ไม่แน่ใจ เอียบไคเป็นคนอารมณ์ร้อน ตอนนี้เขามีพิรุธมาก็ดีแล้ว เจ้าเองก็ไม่ต้องถูกหลอก เพียงแต่ตอนนี้วรยุทธ์เขาก้าวหน้าขึ้น เขาว่า เจ้าอาจชนะเขายาก
ไม่สิ ก่อนหน้านี้เอียบไคกับข้าฝีมือไม่ห่างกัน วันนี้ได้คัมภีร์อักษรสิบพิฆาตไปแล้ว รู้เขารู้เรา อยากฆ่าข้าง่ายเพียงพลิกฝ่ามือ แต่ว่า เมื่อกี้เขายอมฆ่าทุกอย่าง ไม่แม้กระทั่ง แก้ตัวเลยสักนิด เพราะอะไรกันนะ
อืม อังสอ อังสอ
เออ
คิดอะไรอยู่เหรอ
เออ ท่านอาเซียน ตอนนั้นท่าน เห็นหรือไม่ว่าเป็นเอียบไคโจมตีท่าน
เออที่จริงข้าก็ไม่อยากเชื่อว่าเป็นเขานะ แต่เขาเป็นผู้สืบทอดมีดบินหลีน้อย เราเองก็เห็นเอียบไค เขาใช้วิชาที่อาจารย์ให้ผิดทางอยู่แล้ว
ถ้าหากเอียบไคต้องการฆ่าท่านอาเซียงจริง คงต้องใช้กระบวนท่าที่ตัวเองถนัด ทำไมถึงใช้เพลงดาบอักษรสิบพิฆาตด้วยล่ะ เขาสวมหน้ากากปีศาจ แน่นอนว่ากลัวคนอื่นจะรู้ตัวตน แต่ตอนหลังกลับใช้มีดบินลี้น้อย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายหน้ากากคือเอียบไคจริงเหรอ เรื่องมันเป็นมายังไงแน่นะ
อืมหลานอา เหนื่อยมากแล้วเจ้ากลับไปหาแม่เจ้าเถอะ
ข้า ไม่กลับไปแล้ว
เอาเพราะอะไร ทะเลาะกับแม่เหรอ อืม ให้แม่เจ้าตอนเป็นสาวๆก็เป็นแบบนี้ ตั้งแต่เล็กเจ้าคงลำบากมามาก งั้นเอางี้ เจ้ากลับไปหมู่บ้านอัศวินกับอาก็ได้ อาไม่ให้เจ้าต้องลำบากหรอก หืม
ข้า
ไปเถอะ ไปสิ ในวันที่แปดเดือนสิบสอง ข้าได้รับคำสั่งจากพี่ใหญ่ให้ไปจัดการกะหรี่เฉิงอ้าว
ไม่ใช่สิ ซี่อิงเทียนฆ่าหลี่เฉิงอ้าวช่วงวันที่แปด เหตุใดสองพี่น้องถึงจะไปวันสิ้นปีไปได้
โกหก ทุกคนล้วนโกหกข้า
อืม ไปเถอะ
เออ อา ท่านอาเซียน
หืม
ตอนนี้ใจข้าว้าวุ่นนัก อีกสักพักหนึ่ง ข้าค่อยไปหา
อ๋อ เอางั้นก็ได้ แต่จำไว้นะ อาห่วงเจ้ามากที่สุด ประตูหมู่บ้านอัศวิน เปิดต้อนรับเจ้าเสมอหืม <laughs>
พี่เอียบ กินอะไรหน่อยเถอะ พี่เอียบทำไมท่านเมินเฉยกับข้าล่ะ ท่านโกรธข้าใช่หรือเปล่าล่ะ ข้ารู้ว่าท่านโกรธที่ข้าเก็บคัมภีร์ไม่ดี จะโกรธข้าก็ถูกแล้ว แต่ท่านอย่าทำร้ายตัวเองสิ
ลิงเอ๋อ
พี่ถิงถิง พี่ถิงถิง
เอาละเอาละไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้อง
พี่ถิงถิง ท่านก็คิดว่าข้าผิดใช่ไหม
ไม่ใช่ความผิดเจ้าหรอก
ตอนเนี้ยพี่โป้กับพี่เอี๊ยบผิดใจกันแบบเนี้ย ข้า
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนี้ข้าจัดการเองนะ เจ้าเป็นก้อนหินหรือไง ลิงเอ๋อเสียใจขนาดเนี้ยไม่สนใจบ้างเลยเหรอ
หลิงเอ๋ออย่าเสียใจเลย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า
จริงเหรอ พี่เอียบท่านไม่โกรธข้าจริงๆใช่ไหม
ไม่เลย ข้าไม่ได้โกรธจริงๆ
<laughs> กับข้าวเย็นหมดแล้วข้าจะไปอุ่นให้นะ
อืม
<laughs>